ครับ หัวข้อในวันนี้ผมขอพูดถึงการกำหนด Item Code นะครับ ซึ่งเป็นหลักการพื้นฐานในการใช้ระบบ ERP นะครับ ท่านจะได้รับความกระจ่างหลังจากที่ได้ฟังหัวข้อในวันนี้นะครับ เกี่ยวกับวิธีการกำหนด Item Code ภายในระบบ ERP นะครับ ท่านมามองในแผนผังการใช้ ERP ทางภาพที่เห็นนะครับ ระบบ Inventory ซึ่งเป็นหัวใจของระบบ ERP ในส่วนของ Supply Chain นั้นจำเป็นจะต้องเกี่ยวข้องกับฟังก์ชันอื่นๆของระบบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของการขาย การซื้อ การผลิต การเบิกจ่าย การควบคุมคุณภาพ ระบบต้นทุน การกำหนดสูตรการผลิตนะครับ ดังนั้น Item Code ซึ่งอยู่ภายใต้โมดูลของ Inventory นั้นจึงเป็นส่วนสำคัญ เพราะเป็นส่วนที่โมดูลอื่นๆนี้จะนำเอารหัสตัวนี้ไปใช้ในการอ้างอิงการทำงานนะครับ หัวใจพื้นฐานของการกำหนด Item Code หรือ Item Master นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ ถ้าท่านพิจารณากระบวนการผลิตของสินค้าสินค้าหนึ่งภายในโรงงานของท่าน เช่น ปากกานะครับ ท่านอาจจะนำเอาไส้ปากกานั้นมาประกอบกับด้ามปากกานะครับ แล้วหลังจากนั้นจะเอานำด้ามทั้งหมดนะครับ ที่ผลิตได้เนี่ยไปประกอบกับปลอกปากกานะครับ จึงจะได้เป็นสินค้าตัวสุดท้ายเราเรียกว่าตัวที่ assembly เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่างๆ ชิ้นส่วนต่างๆ ตั้งแต่ขั้นของวัตถุดิบคือไส้ปากกาเนี่ยและประกอบมาเป็นปากกาพร้อมไส้ที่สามารถจะเอาไปเขียนได้นะครับ เราเรียกว่าส่วน sub assembly นะครับ และเมื่อประกอบกันทุกส่วนเข้ามาเป็นสินค้าเรียบเรียบร้อยแล้ว เราก็เรียกว่าผลิตภัณฑ์หรือสินค้านะครับ การกำหนด item master ที่จำเป็นต้องใช้ในส่วนของการผลิตการขาย และการเบิกจ่ายวัตถุดิบเนี่ยจำเป็นจะต้องมีการกำหนดรหัสสินค้า ซึ่งเป็นรายละเอียดในและเป็นตัวแทนของส่วนต่างๆ ของวัตถุดิบ Sub Assembly และสินค้านะครับ หลักเกณฑ์ต่างๆ ที่ใช้ในการกำหนดรหัสนั้นมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ หลักเกณฑ์ขั้นที่ หนึ่ง เราเรียกว่าส่วนของการกำหนด Item Code โดยคำนึงถึงความสามารถในการแลกเปลี่ยนนะฮะหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า interchangeability นะครับ คือสินค้าทั้งสองตัวนั้นนะฮะหรือวัตถุดิบหรือชิ้นส่วนในการผลิตทั้งสองตัวนั้น สามารถจะแลกเปลี่ยนและนำไปใช้ทดแทนกันได้โดยสมบูรณ์หรือไม่นะครับ หากไม่สามารถนำไปใช้ทดแทนกันได้โดยสมบูรณ์ ปกติเราจะแยก item code ออกจากกันนะครับ กฎข้อที่ สอง เราเรียกว่า stage ของการผลิตนะฮะกฎของการกำหนด stage การผลิตหมายถึงว่าเมื่อท่านผลิตสินค้านั้นแล้ว semi product หรือชิ้นส่วนระหว่างการผลิตนั้น ท่านต้องการเก็บสต็อกเป็นบางส่วน หรือท่านไม่จำเป็นต้องเก็บสต็อก สามารถนำไปผลิตเป็นสินค้าสำเร็จรูปได้เลยนะครับ หากท่านต้องการกำหนดให้สินค้านั้นมีความสามารถในการเก็บสต็อกเป็นบางส่วน หรือสต็อกส่วนนั้นอาจสามารถเอาไปใช้ขายหรือเอาไปอ้างอิงในการผลิตเป็นสินค้าประเภทอื่นๆได้เนี่ย ก็นิยมจะกำหนด item code ให้แยกเป็น stage ของการผลิตในแต่ละขั้นไว้นะครับ อันนี้ผมจะมีรายละเอียดพูดในสไลด์ต่อไปนะครับ กฎข้อที่สามเราเรียกว่ากฎของต้นทุนนะครับ ถ้าชิ้นส่วนหรือวัตถุดิบหรือสินค้าของท่านมีต้นทุนที่แตกต่างกัน ท่านก็สมควรจะแยก item code เป็น item code ที่แยกออกจากกันนะครับ กฎข้อที่สี่เราเรียกว่ากฎของการซื้อการขายนะครับ กฎข้อนี้ก็มีความหมายว่าถ้าสินค้าของท่านหรือวัตถุดิบของท่านเนี่ย มี condition หรือเงื่อนไขในการขายที่แตกต่างกันมากๆ ท่านสมควรจะแยกเป็น item code ที่แตกต่างกันนะครับ กฎข้อที่ห้าเราเรียกว่ากฎของหน่วยของการนับนะครับ สินค้าบางชนิดท่านมีหลายหน่วยนะครับ เช่นหน่วยชิ้น หน่วยโหล หน่วยกล่อง หน่วยหีบ ปกติ ERP สามารถจะกำหนดหน่วยที่หลากหลายได้ แต่ในขณะเดียวกันนะฮะในบางกรณีนะครับ หน่วยที่หลากหลายนั้นมีความสัมพันธ์ที่อิสระต่อกัน นะครับ ไม่ได้มีความสัมพันธ์ที่ สอดคล้องไปในทิศทางเดียวกับการแปลงหน่วยปกติ หรือบางครั้งการเก็บ inventory ของท่าน มีความต้องการที่จะเก็บแยกหน่วยออกจากกัน ที่มีหลายสถานะ อันนี้ก็จำเป็นจะต้องมีการแยกรหัสออกจากกันด้วยเหมือนกันนะครับ กฎที่ข้อที่หกเราเรียกกฎของการชิปปิ้งและการ packing ในการส่งออกสินค้าออกไปขายนะครับ บางครั้งสินค้าของท่านผลิตออกมาเรียบร้อยแล้ว แต่ท่านจำเป็นต้องแพ็คเป็นหลายประเภทหลายรูปแบบไปตามความต้องการของลูกค้ากฎข้อนี้หากท่านกำหนดรหัสสินค้าแยกออกจากกัน ให้มีรูปแบบการแพ็คที่แตกต่างกัน ก็มีความสะดวกในการใช้งานนะครับ อันนี้กฎข้อต่อไปเป็นกฎข้อที่เจ็ดเราเรียกว่ากฎในการออกรายงานนะครับ บางครั้งท่านอาจจะมีสินค้าที่ใกล้เคียงกัน นะครับ ในแง่ของการบริหารจัดการระบบ item code นั้นบางทีผู้บริหารต้องการดูรายงานวิเคราะห์การขายหรือรายงานอื่นๆเนี่ย ที่มีรายละเอียดแยกออกจากสินค้าแต่ละตัวนะครับ ในกรณีอย่างนั้นเนี่ยท่านก็จำเป็นอาจจะต้องแยก item code ออกจากกัน เพื่อให้ออกรายงานแยกรายละเอียดออกมา ให้ผู้บริหารได้เห็นนะครับ อันนี้ก็เป็นกฎในการดูวิเคราะห์การขายหรือการออกรายงานนะครับ ในการจะพิจารณาว่า item นั้นควรจะแยกโค้ดออกมาหรือไม่ นะฮะเราพิจารณาเจ็ดข้อต่อไปนี้นะครับ เป็นหลักนะครับ บางครั้งในบางกรณีท่านอาจจะแยก item code ออกจากมาจากกัน เพื่อให้มีรายละเอียดที่สามารถจะ tag หรือกำหนดรูปแบบการใช้หรือนโยบายการใช้ที่แตกต่างกัน แต่ในบางกรณีท่านก็ไม่มีความจำเป็นที่ต้องแยกโค้ด ในกรณีที่ท่านไม่จำเป็นต้องแยกโค้ดนั้น จริงๆ ระบบ ERP ก็จะมี Item Description นะครับ หรือคำอธิบายประกอบสินค้า และวัตถุดิบ หรือมี Item Attribute หรือรายละเอียดในการประกอบเพิ่มเติมของการใช้รหัสสินค้านั้นๆนะครับ สามารถจะแยกเป็นบางส่วนได้นะครับ นะฮะอันนี้ก็จะขึ้นอยู่กับโครงสร้างของ ERP แต่ละตัวด้วยว่า สามารถจะกำหนดให้ท่านมี Item Description หรือ Item Item Attribute เนี่ยมีความยืดหยุ่นมากน้อย เพียงไหนในการที่จะ ใช้ทดแทนการแยกรหัสสินค้านะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมของการกำหนด item code ในการแยก stage ของการผลิตนะฮะซึ่งองค์กรหรือผู้ผลิตส่วนใหญ่นะมักจะเชิญปัญหานี้นะครับว่าในการผลิตสินค้าของท่านเนี่ย มีหลายสถานะในการผลิตนะฮะ เราสามารถจะกำหนด item code ที่แตกต่างกันได้อย่างไรนะครับ อันนี้ผมยกตัวอย่างสองฝั่งนะฮะของการกำหนด item code นะครับประเภทแรกทางด้านซ้ายมือเนี่ยเป็นการกำหนด item code อย่างง่ายนะครับคือเรากำหนด item code ที่เป็นในส่วนวัตถุดิบ เมื่อนำวัตถุดิบมาแปรรูปเป็นสินค้าเนี่ยจะผ่านขั้นตอนการผลิตหลายๆขั้นเช่นขั้นที่หนึ่ง นะครับการไปผ่านเครื่องจักรนะฮะจ้างข้างนอกผลิตและการประกอบเพื่อเป็นสินค้านะครับ ในการกำหนดโค้ดอย่างง่ายเนี่ยก็สามารถจะกำหนดรหัสสินค้าเพียงแค่เป็นระดับวัตถุดิบกับระดับสินค้าเท่านั้น ส่วน work in process หรือขั้นตอนการผลิตการภายในการผลิตของโรงงานนั้นบางที่เนี่ยก็จะไม่ได้กำหนดเป็นรหัสออกมานะครับในกรณีนี้เราเรียกว่าการกำหนดโค้ดอย่างหยาบนะครับท่านก็สามารถจะ track รายละเอียดของสินค้าและวัตถุดิบได้เพียงขั้นตอนของ item หรือวัตถุดิบกับสินค้าสำเร็จรูปเท่านั้นส่วนรายละเอียดภายในการผลิตเนี่ยจะเป็นตัวเลขนะในแง่ของสถานะการผลิตเฉยๆแต่ไม่มีการเก็บสต็อกแต่อย่างใดนะครับ ในขณะเดียวกันทางด้านขวามือเป็นการกำหนดรายละเอียดรหัสสินค้านะฮะที่มีความละเอียดสูงนะครับก็จำกำหนดรหัสสินค้าเนี่ยแต่ละขั้นของการผลิตด้วยนะครับเช่นขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนำวัตถุดิบมาผลิตนะครับโดยผ่านเครื่องจักรในขั้นนี้เราก็ตั้ง semi product ในส่วนที่ผลิตผ่านเครื่องจักรเรียบร้อยแล้วว่า semi product A หลังจากนั้นนำ semi product ไปผลิตเป็น semi product ในชั้นที่สูงขึ้นนะอย่างเช่นผ่านตัว outside process นะครับหรือว่าจ้างข้างนอกผลิตเมื่อข้างนอกส่งกลับเข้ามาภายในโรงงานเราเรียกว่า semi product เอ เอ นะครับ หลังจากนั้นก็นำไป assembly หรือผลิตนะครับต่อภายในโรงงานก็ได้เป็น product อันนี้เราก็กำหนดเป็นรหัสสินค้าขึ้นมาเหมือนกันนะครับ หลังจากนั้นถ้าเกิดผลิตแล้วได้เป็น co-product by product ก็ตั้งรหัสสินค้าเพิ่มเติมขึ้นมาเป็นรหัสสินค้าสำหรับ co-product by product เพราะต้นทุนและลักษณะการใช้และประเภทของสินค้าที่ได้ออกมานั้นไม่เหมือนกับสินค้าหลักนะครับ หลังจากนั้นเมื่อท่านจะนำสินค้านั้นไปบรรจุเพื่อขายบางครั้งลูกค้าอาจจะต้องการให้ท่านกำหนด packing ที่มีความหลากหลายอาจจะใส่ถุงย่อยก่อนแล้วค่อยบรรจุกล่อง นะหรือบางลูกค้าอาจจะมีพิมพ์สติกเกอร์นะที่แตกต่างกันกรณีนี้ท่านก็อาจจะกำหนดรหัสสินค้าแยกไปเป็นสินค้าที่แพ็คเรียบร้อยแล้วเนี่ยที่มีรายละเอียดแตกต่างกันเป็นหลายๆรหัสสินค้าตามที่ลูกค้ากำหนดหรือลูกค้าสั่งเข้ามานะครับ การกำหนดรหัสสินค้าที่มีความหยาบและความละเอียดนี้มีผลต่อการใช้ ERP เพราะท่านสามารถจะสามารถ track สต็อกและรายละเอียดของการผลิตในแต่ละขั้นของการผลิตได้หากท่านกำหนดในรูปแบบของการกำหนดโค้ดที่เป็นรายละเอียดนะครับ ซึ่งจะมีความละเอียดค่อนข้างสูงกว่านะครับในแบบที่การกำหนดเป็นแบบหยาบนะครับ นอกจากนั้นตัวรหัสนะฮะ item code หรือ item master ใน ERP นั้นยังนำไปใช้ในแง่ของการกำหนด item ประเภทต่างๆ ในการบริหารจัดการในองค์กรของท่าน เช่น บางครั้งเราใช้ item code เป็นในการกำหนดค่าน้ำค่าไฟนะครับ เป็นอัตราหรือเป็นตัว item ที่ใช้ในในส่วนของตัวแทนของค่าน้ำค่าไฟที่ใช้ในการผลิต หรือบางครั้งท่านกำหนด item ที่เป็นจำนวนครั้งของ tool ที่ใช้ในการผลิตนะฮะ เช่นท่านกำหนดโมเป็นรหัสขึ้นมานะครับเพื่อจะควบคุมการใช้งานโมและ jig ต่างๆในการผลิต นอกจากนั้นท่านยังกำหนด item เป็นรหัสของ document ได้ เช่น บางครั้งท่านจำเป็นต้องเบิก drawing ไปใช้ในการผลิตนะ item drawing code ต่างๆ อาจจะเป็นการกำหนด item master ประเภทหนึ่งนะครับ ในส่วนของบริการนะฮะท่านก็สามารถนำ item code มาใช้ในการกำหนดประเภทของบริการได้นะ เช่น ท่านจ้างข้างนอกผลิตนะจำเป็นจะต้องกำหนด item ที่เป็น service ที่เรียกว่า outside นะครับในการจ้างข้างนอกเพื่อในการผลิตในโรงงานของท่าน หรือท่านอาจจะกำหนด item ที่เป็น Family ก็คือว่าจัดกลุ่มสินค้าของท่านเป็นกลุ่มๆนะฮะ อย่างเช่นในผลิตภัณฑ์รถยนต์ ท่านอาจจะวางแผนการผลิตเป็นรุ่นนะครับ ในรุ่นต่างๆของสินค้าของท่านเนี่ยประกอบด้วยชิ้นส่วนจำนวนมาก แต่ที่ท่านจะวางแผนการผลิตชิ้นส่วนสินค้าเป็นตัวๆไปเนี่ยท่านก็อาจจะวางแผนเป็นรุ่นนะโดยรุ่นนั้นเนี่ยเป็น Family Item ก็คือเป็นตัวแทนของชิ้นส่วนทั้งหมดในรุ่นนั้นๆนะของรถยนต์เป็นต้นนะครับ นอกจากนั้นยังมี item ประเภทหนึ่งที่เรียกว่า Phantom เป็นตัวแทนของ BOM อย่างง่ายๆในการผลิตนะครับเช่นบางครั้งท่านมีรายละเอียดของสูตรนะที่ซ้ำๆกันจำนวนมากนะครับแทนที่ท่านจะกำหนดสูตรแต่ละครั้งแต่ละตัวไปเนี่ยท่านอาจจะสร้างตัว dummy หรือ Phantom Item ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็นตัวแทนของสูตรเนี่ยที่ใช้ในหลายๆ Product และเมื่อท่านกำหนดสูตรของแต่ละ Product เนี่ยท่านก็เอา Phantom Item นี้ไปใช้เนี่ยอันนี้ก็ทำให้ท่านได้รับความสะดวกในการกำหนดสูตรของสินค้าแต่ละตัวนะครับโดยมีรายละเอียดของ Phantom เนี่ยเป็นชั้นหนึ่งของสูตรเก็บเอาไว้เป็น Master เอาไว้อ้างอิงและใช้นะครับ ปัญหาที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของการใช้ item นะครับภายในระบบ ERP นั่นคือท่านจำเป็นต้องชั่งน้ำหนักนะฮะการกำหนด item code ที่มีความแตกต่างกันหรือใช้ item code ร่วมกันเนี่ยในหลายๆเคสของการใช้งานนะครับเช่นในบางกรณี item นั้นอาจจะมีผู้ผลิตหลายเจ้ามีการซื้อจากหลาย vendor มีการขายไปยังหลายลูกค้าท่านจำเป็นต้องใช้ item code แยกกันหรือไม่หรือบางครั้งสินค้าของท่านผลิตออกมาบางครั้งได้เกรดดีเกรดไม่ดีหรือเป็นสินค้าตกเกรดนะครับหรือมีคุณภาพไม่เหมือนกับตัวหลักท่านจำเป็นต้องแยกโค้ดหรือไม่นะครับหรือบางครั้งท่านผลิตสินค้าออกมามีหลาย pack size นะครับ packaging ที่ลูกค้าสั่งให้ท่านบรรจุมีความแตกต่างกันจำนวนมากนะฮะท่านจำเป็นจะต้องแยก item code หรือไม่หรือใช้ item code เดียวกันนะครับหรือบางครั้งในการผลิตของท่านมีการเก็บหลายๆหน่วยสต็อกของท่านมีทั้งหน่วยหน่วยที่เป็นชิ้นหน่วยที่เป็นกล่องหน่วยที่เป็นลังหน่วยที่เป็นหีบและมีความหลากหลายนะครับในการจัดเก็บนะฮะท่านสมควรจะแยก item code หรือใช้ item code เดียวนะฮะแล้วก็ใช้ Unit Conversion มาเป็นตัวแปลงหน่วย อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องพิจารณาด้วยนะครับ หรือบางครั้งในการผลิตของท่านเนี่ยท่านจำเป็นนะฮะจะต้องรับวัตถุดิบที่ลูกค้า supply มาให้มาให้ท่านนะครับ บางทีท่านต้องซื้อมาด้วยเหมือนกัน ในกรณีอย่างนี้ควรจะแยก item code ระหว่าง item ที่ท่านซื้อกับ item ที่ลูกค้า supply มาให้ท่านหรือไม่ หรือบางครั้งในการผลิตนะฮะในอุตสาหกรรมยาจำเป็นจะต้องมีการเก็บเกรดของการผลิต หรือส่วนผสมของเนื้อยาสำคัญสำคัญนะฮะในการผลิตสินค้าแต่ละตัว ท่านจำเป็นต้องแยกเป็น item code หรือไม่ หรือใช้ item code ร่วมกัน แต่ใช้โค้ด attribute ในการแยกเกรด หรือแยกที่เรียกว่าส่วนผสมของเนื้อยา นะครับ หรือบางครั้งในการผลิตของท่านมีการผลิตที่เปลี่ยนแปลงสูตรการผลิตหลาย ๆ เวอร์ชัน นะฮะท่านจำเป็นจะต้องแยกโค้ดหรือใช้โค้ดเดียวกันนะฮะแล้วก็ใช้ attribute มาเป็นตัวแยกเวอร์ชันของสินค้าของท่าน หรือบางครั้งในอุตสาหกรรมเหล็กนะฮะท่านจำเป็นจะต้องเก็บตัวผลิตภัณฑ์หรือสินค้าหรือวัตถุดิบเนี่ยที่มีความหลากหลายในแง่ของความยาวพื้นที่ ท่านจำเป็นต้องแยกโค้ดหรือไม่ หรือใช้วิธีอื่น ในการแยกนะฮะความกว้างความยาวความสูงนะในการระบุรายละเอียดของสินค้าและวัตถุดิบนั้นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นปัญหาพื้นฐานในการจะกำหนด item code นะภายใต้ระบบ ERP นะซึ่งโดยหลักการแล้วจะต้องมองถึง เจ็ด องค์ประกอบที่ได้กล่าวมาในข้างต้นนะครับ แต่ยังไงก็ตามนะฮะการกำหนดรายละเอียดพวกนี้จะขึ้นอยู่กับ ERP ที่ได้มีการดีไซน์และออกแบบในแต่ละ ERP แต่ละประเภทด้วยนะครับ เพราะบาง ERP นั้นก็สามารถจะใช้ attribute ในการแยกได้ ในบาง ERP ก็ไม่มีรายละเอียดมากนักจำเป็นต้องแยกจากรหัสสินค้านะฮะอันนี้ก็เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งมีความสำคัญในการใช้งาน ERP ให้มีประสิทธิภาพนะครับ หากท่านกำหนด item code ได้ดีจะเกิดอะไรขึ้น และหากท่านกำหนด item code ไม่ดีจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าท่านกำหนด item code ได้ดีเนี่ยก็ทำให้ทุกท่านในองค์กรของท่านเนี่ยสามารถจะใช้ item นั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถจะลดความผิดพลาดในการทำงานนะครับ เพิ่มความรวดเร็วในการทำงานได้นะครับ ควบคุมนะฮะตัวสต็อก และออกรายงานเพื่อวิเคราะห์ให้กับผู้บริหารได้อย่างถูกต้อง แต่ถ้าท่านกำหนด item code ผิดพลาดนะครับ ก็มีแนวโน้มที่จะมีปัญหาในองค์กรของท่าน เช่น การอ้างอิง item ผิดถูกนะครับ ไม่เข้าใจตรงกันระหว่างหลาย ๆ แผนกทำให้มีการใช้ผลิตสินค้าผิดประเภทนะครับหรือขายสินค้าผิด หรือมีการแก้ไขราคา แก้ไขจำนวนจำนวนมากนะครับ หรือบางครั้งท่านกำหนด item โดยไม่มีหลักเกณฑ์นะครับ ก็ทำให้องค์กรของท่านเนี่ยมี item code ภายในระบบ ERP เนี่ยจำนวนมากเกินไป และเป็น item ขยะอยู่ภายในระบบ